ก็ไปหยังวะเอาไปยกนั่นบ่ บ่แม่นมาถอดเอาไปยกกระบะลงกันดิ
อ๋อ บ่ได้เอาลงเดี๋ยวนี้มันสิใส่เกียร์
บ่ได้เอาลงจังได๋มันเป็นผู้เก็บอ่ะ พอพอพอ เอาโซ่มา
มาย้ายรถค่ะ พอดีรถลูกค้า น้ำดันค่ะ ลูกค้าเดิมค่ะ เอา
เราจะไปคล้องไก่มานั่นมันถึงง้อคล้องจะไปคล้องได้เลยกลมๆเอาแต่ตะคัน คล้องตะคัน เออ ละวันนี้เอาใส่ซอยใกล้ละ ละ เอาแม่มาแม่ลองเอาไปในขวดดู เอาแต่คอเอาไปในขวดดู เอาเอานี่เขาไปก่อนเอานี่เขาไปก่อน เอานี่เขาไปก่อน เอาอันเนี่ยไอ้เนี่ยเอาเดี๋ยวเขาไปก่อน เอาไปในแต่ขวามัน เออเอาแต่ขวาได้ตัว เออนั่นละนะเดี๋ยวดึงดึงมาไปเรื่องขึ้นไป
ขึ้นได้ไหมเนี่ย ฟรีฟรี ล้อฟรี โอ้ย ขึ้นมาลูกขึ้นมา
เอาหางขึ้นเอาหางขึ้น
เอาหางขึ้น
ไปไปดึงเข้าไปอีกไปไป
ดึงเข้าไปอีก แมน พอ
เอาหางขึ้นเอาหางขึ้น
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
ขึ้นบ่ ดึงเข้าไปอีกดึงเข้าไปอีก
ดึงเข้าไปอีก ไอ้อ้อย ดึงเข้ามาอีก ดึงเข้าไปอีกเออ พอ ว้าว โอ้ย
เอาหางขึ้นได้ปะ
โอ้ยก็เสียวน้ำ
เอาหางขึ้นได้ปะ มาแล้วก็เดี๋ยว
เธอคือว่าเอาอันนั้นเข้าไปก่อนหางมันเข้าไปก่อนมันจะดึงขึ้นได้ เออ มันคาหางมันอยู่ดิ
เอาหางขึ้น
ยกได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขายังมาเขาเหยียบกันรอดหลัง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ เอาไว้เอาไว้เออ
โอ้ ว้าว เป็นท่าเสียวอีกแล้ว โว้ย
เอาไม่ได้เกิน
เอาบันไดขึ้น เอาบันไดขึ้นบันไดบันได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกกันนะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ดันมาไหนบอกไม่ได้ไหมยังบอกเห็น มันไหนออกไหมแล้วมัน มันไหนออกไหม
ออกมาอีกออกมาอีกเอาออกมาอีก
อีกครั้งหนึ่ง โอ้ยตะเกามันขึ้นจะนอนแล้วมันผิดทาง
เออ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ว่าอยู่ ปกติมันขึ้นตั้งนานแล้วมันดันผิดทาง ปกติมันต้องดันขึ้นตั้งนาน เราก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ขึ้นมันดันไปผิดทางมันดันลง เอาข้างไหนข้าง ใช่ไหมมันไม่หลอกมันได้มันได้ เออข้างนั้นนะ อันนี้เขาเดี๋ยวถอยมาอีก ถอยมาอีกจำนวน โอ้ขึ้นมาจริงๆก็น่ากลัวนะ อันใหญ่มาก สี่แสนซื้อได้คุ้มเครื่องดีไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องมีอยู่
น้ำตัน
เพราะน้ำตัน
เขาจอดมากี่ปีแล้ว
เอาน้ำตันไม่มีอะไรหรอก เอ เอาเข้าไป เอามัดอันนี้เข้าไปไปมัดเขา
ถ้าต้องเอาหางลงมานี่มันจะได้ซ้ำนี่แล้ว ฮะ
เอาหางยังลง
เอาหางนี่
บ่เดี๋ยวลงที่เป็นที่เลย
มันยาว
เออมันยาวเอาไปที่เลยเอาห้องกับถอยรถไม่อีก
รอบที่แล้วไปทางไหนอะคะ รอบที่แล้วอะ ตักหมุดไปทางไหน
เราไปทางสระบุรีนะใช่ไหม
อ๋อ
สระบุรีไป
อันนี้เรา
โว้โอ้ย <laughs> คนเล่นระบบว่าค่อยถือ
เดี๋ยวเด้อมานี่ไอ้จุดไฟหน่อยลองดูนะ
ต้องให้ลูกน้องเช็คระบบแล้วค่ะต้องให้
ไอ้ไฟคือคือปล่อย
เรียนรู้เรื่องระบบ
ไอ้ไฟหน่อยเดียว
เพราะว่ายังงงๆอยู่ค่ะ ต้องให้มดแดงเฮ็ดมันจังได้ <laughs> เออ
ผมก็เคยเห็นเป็นไง
ถอยรถออกไปอีกแล้วเนี่ย โอเค โอ้คันใหญ่มาก
เอาใส่ได้ได้ทันทีไหนวะ
นี่ค่ะ พอดีท้ายพอดี เป๊ะเลย เต็มเลยเต็มถาดพอดีเลย เจ้าของซื้อได้ดีมากเลยค่ะคันนี้ ราคาสี่แสนบาท เบรกยังดีอยู่นะ
อันนี้มันเหยียบพอดีเลย
แต่เหยียบพอดีเลยเหรอ
นี่ตรงที่รถเขาด้วยนี่
ฮะ
นี่ตรงที่รถเขาตรงงัดออก นี่แหละลาบเลยป่ะนี่อย่าเอาลงอย่างเนี้ยบาน ทำเป็นโซขาดทำเป็นหลุดเลยลงเลยนี่แหละ บอกคุณแจงเอาออก มันโมเลี้ยงมันเอาออก
เหล็กตัวนี้มันใหญ่ไป ล้อฟรีเลย
ไหนเออเอาหน่ะขั้นหนึ่งดูนี่ คือคือขั้นพอดี เออ เอาไปทางนี้ลูก ลบมึงดีๆเลยยังถือมันเดี๋ยว
ต้องถอยไปทางน้ำหนักวะนี่
บอบอ
รถจอดสี่ปี แคสซียังสวยอยู่เลย การกล้วยขึ้นรถสิบล้อครั้งแรกค่ะ
ถอนจะออกมา
มันก็เป็นตาย้านแน่จักหน่อย
เอาด่า คือเขาจะลงก็จะ
ลืมกดนะตอนขึ้นไม่ได้ดูเลยทุกคน ถ้าตาฝอยไหล ตอนขึ้นก็คือแบบน่ากลัวมาก เพราะไม่เคยขึ้นรถสิบล้อเลย แล้วมันลื่นด้วยนะนี่
แล้วกูถึงใจ
เอาถุงลมมาด้วยเผื่อ
โอ้ย
มีปัญหา
ถึงแล้วมาขันแล้วเลย เอาไปเจ้าเอาไหม
ห้อนไหลจนว่าโทรศัพท์สั่นเอาบอกต่อ
พอแล้วขึ้นไปทั้งรถรถเดี๋ยวจังขึ้นไปทั้งรถไปลองขับบ้าง
อย่างสต็อปดิ
อ่าตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาแล้วครับ ได้สักพักละนี่ ก็รู้สึกว่าขับดี นิ่ม เนี่ยน้ำมันจะหมด เราจะเติมน้ำมันแล้วเราจะกดว่าน้ำมันถังหนึ่งจะได้กี่กิโลได้กี่อะไร ซึ่งดีนะเนี่ยเกียร์หกไม่ต้องขึ้นเกียร์เจ็ดเลยนิ่มๆเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเคครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีเติมน้ำมันก่อนครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม มาถึงแล้วครับผม อำเภอดอนเจดี จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาสองครั้งแล้วครับที่นี่ รอบแรกก็เอาสไลด์เอารถปูนมา อันนี้ก็รอบที่สองครับเพิ่งจะมาถึง น้ำมันหมดไปครึ่งถังครับเติมมาเก้าพัน เดี๋ยวรอให้ออยเอาลงก่อน เอาเอาหางเอาสลักหางออกก่อน มีคลิปหลอกอยู่ที่อยู่ไต่บอกคนสอนคนสอนหางใส่
มันแน่นปวดว่าได้ขึ้นไปสมัยมันหลวมเลยดิ
เอออันนี้มันก็หลวมมาดิขันไอ้มันนังขึ้นหลวมไว้แต่ ขันไอ้มันนังขึ้นหลวมออกหลวมออก อันนี้เอาเป็นไงไหว
นี่นะนี่นะ
เออไอ้ไอ้เสียงงงแงงงแงหาเด้อเดี๋ยวนี้มันงานขึ้นเรื่องงานลง งานขึ้นเรื่องงานลง งานขึ้นมันปะ
แม่นครับ
เขาเขาต้องเอาลงเตะ
เอาลงจักหน่อย
เอาลงจังหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเลยเพราะว่ามัวแต่ยุ่งเอาลง มาสองคน เอ้ยมากันสามคนแต่ใช้งานได้สองคน ที่แอมก็ คอยบอกช่วยนะครับมันไม่มีรีโมท นี่แหละถ้ามันไม่มีรีโมทมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้ามีรีโมทมันก็ดี ไป เดินทางกลับบ้านกัน ขอบคุณครับ